โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน วันนี้ผมมา ลืมใส่แว่นครับ เมื่อกี้นั่งดื่มกาแฟอยู่นะฮะ กาแฟตรง ข้างตึกนี่แหละฮะ ข้างตึกห้านะครับ ข้างใต้ห้องสมุด ก็ พอดีช่วงนี้ชวนนิสิตเขา ถ่ายคลิปเล่าเรื่องโรงเรียนเป็นนิสิตของ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ก็บอกว่า เออ ช่วยเล่าเรื่อง เอ่อ โรงเรียนเรื่องสถาบันที่ทำงานหน่อย ผมก็ ก็ชวนเขาเล่านะฮะ วันนี้เห็นน้องติ๋วอัญชลีเขา ทำคลิปขึ้นมาก็เลย เออ น่าสนใจทำบ้างนะฮะ ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ อากาศกำลังดีนะฮะ ตอนเที่ยง หน้า หน้าหนาวนะครับ ก็ใส่เสื้อกันหนาวนี่แหละนะ อย่างที่เห็นนี่แหละนะฮะ เสื้อกันหนาว ก็ร้องเพลง ในชั่วโมงก็ร้องเพลงนี้แหละฮะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน อะไรเงี้ยเนาะนะครับ ก็พอดีจะมีพิธีประสาทปริญญาบัตร ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ สองห้าหกห้า ก็ผมก็มานั่งชมบรรยากาศนี่แหละครับ จิบกาแฟร้อนๆ ร้อนฮะ ร้อนจริงนะฮะ <laughs> ก็เลยต้องจิบ ถ้า ถ้าไม่ร้อนผมก็กระดกกึ๊บเดียวหมดไปแล้วนะฮะ ที่มอเนชั่นนี่ก็เปิดหลายสาขานะฮะ มีปริญญาโท ปริญญาตรีนะครับ ทางสายวิทย์สุขภาพ สายสังคมศาสตร์ก็มีนะครับ ก็เราเปิดหลายสาขานะฮะ อันนี้ที่ ที่มหาลัยเล่าเรื่อง ก็เปิดหลายสาขา เรามีหลักสูตรหลายหลักสูตร แล้วก็มีห้องปฏิบัติการ มีโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่าย นิสิตก็มักจะออกไปกัน พักนี้ไม่ค่อยอยู่กันนะฮะ ติด โควิด ก็เลยต้องสอนออนไลน์ นิสิตก็จะออกไปตามโรงพยาบาลไปฝึกงานนะฮะ ไปฝึกงานเป็นนิสิต พยาบาลนะครับ เดี๋ยวนี้นิสิตพยาบาลเยอะ เยอะ เยอะสุดแล้วนะฮะ มาเรียนที่นี่ก็ต้องไปฝึกตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ เห็นบอกไปเชียงใหม่ก็มีนะฮะ มีเป็นโรงพยาบาลเครือข่าย เห็นเกาะคาก็มีนะครับ โรงพยาบาลศูนย์อะไรเงี้ยเนาะนะฮะ ก็ ที่นี่ก็ติดอ่างครับ สวยนะฮะ สวย เดี๋ยวผมจะสลับบรรยากาศดูอ่างน้ำสวยๆให้ดูนะครับ เพราะว่า บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี อันส่วนตรงเนี้ยเอาไว้ชม คอนเสิร์ตนะฮะ ชอบมีนิสิตมาเล่นคอนเสิร์ต มีช่วงหนึ่ง นี่ทำกิจกรรมกัน ก็มีคอนเสิร์ตกัน ส่วน เนี่ยนะฮะ นี่เป็นปรำพิธีนะครับ ปรำพิธี ครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องนะฮะ สบายๆ ไปดูอีกมุมมอง หนึ่งนะครับ